ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 457 ชุด จุดกำเนิดปาฏิหาริย์หลวงปู่สวง ในคลิปนี้ผมจะพาท่านไปพบกับอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่หลวงปู่นำพาให้ผมไปพบกับแม่หมอน้อยหัตถ์เทวดา ผมได้อ่านเรื่องราวของลูกศิษย์ของหลวงปู่ในช่องทางต่างๆ ผมได้พบกับเรื่องราวของแม่หมอน้อย ในขณะนั้น ผมทำงานอยู่โซนภาคเหนือตอนล่าง และในตอนนั้นผมยังไม่ได้เบอร์ของแม่หมอน้อย จนกระทั่งได้เบอร์มา ก็เลยโทรหา แม่หมอบอกว่าให้ผมมาสิ แม่จะเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ตั้งแต่ตอนที่แม่ได้พบกับหลวงปู่ เมื่อผมได้ยินดังนั้น ผมก็เลยขับรถไป แล้วก็สอบถามเส้นทางแม่ไป เมื่อไปถึงบ้านของแม่หมอน้อย ก็ได้นั่งคุยกันได้สักพักหนึ่ง ผมได้ถามแม่ว่า แม่รู้จักกับหลวงปู่ได้อย่างไร แม่หมอน้อยเล่าให้ผมฟังว่า ในสมัยนั้นแม่มีอาชีพเป็นช่างเย็บผ้า อยู่ๆวันหนึ่ง หลวงปู่ก็มาที่บ้าน แล้วหลวงปู่ก็มาขอแฟนของแม่หมอน้อยไปอยู่ด้วย นั่นก็คือหมอหาย ที่ภายหลังคนในละแวกนั้นให้ฉายาท่านว่า หมอหายหมอเทวดา แต่ว่าในตอนนั้น แม่หมอน้อยยังไม่ทราบว่าหลวงปู่เป็นใคร หลังจากนั้นไม่นาน หลวงปู่ก็ได้มาอีกครั้งหนึ่ง ที่นี้หลวงปู่มาขอผ้า ที่แม่หมอน้อยกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ ตอนนั้นมีกางเกงยีนตากที่ราวอยู่หลายตัว หลวงปู่ขอแล้วก็เดินไปที่ราวตากผ้า หลวงปู่หยิบกางเกงยีนใส่ย่าม แม่หมอน้อยเดินตามไปดู เพราะว่ากางเกงแต่ละตัวเขามาฝากเย็บเอาไว้ แม่หมอน้อยสงสัยว่า กางเกงยีนตั้งหลายตัวที่หลวงปู่นำไปใส่ย่าม แล้วทำไม ถึงไม่เต็มย่ามสักที ด้วยความแปลกใจในอภินิหาร แม่หมอน้อยเลยเกิดความศรัทธาและก้มลงกราบท่าน แม่หมอน้อยยังเล่าต่ออีกว่า หลวงปู่ยังช่วยเป่ามือให้กับแม่หมอน้อยแล้วบอกว่า มือคู่นี้จะช่วยรักษาคน คุยกันได้สักพักหนึ่ง แม่หมอน้อยก็เดินไปหยิบโถสีผึ้งที่หลวงปู่ทำไว้ให้ นำมาให้ผมดู และให้ของหลวงปู่มาอีกหลายต่อหลายอย่าง ให้ผมได้เก็บเอาไว้บูชา ผมต้องขอกราบขอบพระคุณแม่หมอน้อยมาณโอกาสนี้ด้วย และขณะนี้แม่หมอน้อยยังเปิดนวดรักษา นวดให้กับผู้คน ที่มีปัญหา แม่หมอบอกว่า แม่หมอน้อยได้เรียนวิชานวดนี้มาจากหลวงปู่ ท่านมาสอนให้ ท่านใดที่แวะผ่านประโคนชัย อยากจะให้แม่หมอช่วยนวดเพื่อแก้อาการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087 959 2744 ผมได้นั่งคุยกับแม่หมอน้อยหลายต่อหลายเรื่องราวของหลวงปู่ ก่อนจะกลับจากบ้านแม่หมอน้อยก็พลบค่ำพอดี หลวงปู่สวงและหลวงปู่อาจ นำพาให้ไปพบกับสายเดียวกัน วันหนึ่งเป็นวันที่ท้องฟ้าโปร่งใส ผมกำลังขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แวะปั๊มน้ำมัน เข้าไปอ่านเรื่องราวต่างๆใน Facebook ได้ไปพบกับรูปหลวงปู่ทั้งสามกำลังนั่งสนทนาธรรม ซึ่งพี่เจ๋งดาวตลกเขาโพสต์งานบุญเอาไว้เกี่ยวกับหลวงปู่สวง ก็เลยเข้าไปดูเนื้อหา แล้วก็ได้เบอร์ของลุงสมจิตมา เลยโทรไปหาลุงสมจิต ลุงบอกว่า ถ้าอยากจะแวะมาก็แวะมาหาลุงได้ ผมก็บอกว่าผมยินดีอย่างยิ่งและผมจะแวะไปกราบลุง ลุงบอกว่าลุงอยู่ที่อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ในตอนแรกผมก็ยังไม่ได้แวะไปกราบลุงสมจิต ผมมาแวะตอนขากลับ ผมได้พบกับลุงนั่งเล่นอยู่ที่โต๊ะ ผมเลยเข้าไปคุยด้วย ลุงสมจิตบอกว่า ลุงเรียนบวชรุ่นเดียวกันกับหลวงปู่อาจ หลวงปู่อาจท่านเก่งมาก ผมได้บอกกับลุงสมจิตไปว่า ผม ได้เคยไปอยู่กับท่านมา รับใช้ปรนนิบัติหลวงปู่อาจตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 ผมกับลุงสมจิต คุยกันอยู่ได้ประมาณ1 ชั่วโมงน่าจะได้ ลุงสมจิตไปหยิบน้ำมันมะพร้าวไฟ มาแบ่งให้กับผม บอกว่า ได้หุงกับหลวงปู่สวงมานานมากแล้ว แล้วก็ได้เก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี และผมก็ได้ให้ของบางอย่างของผมที่ผมได้มาให้ท่านไป เพื่อเป็นการแลกกัน และลุงสมจิต ยังได้พาผมไปดูไก่ชน ซึ่งเป็นทายาทสายเลือดไก่ที่หลวงปู่สวงท่านเลี้ยงเอาไว้ น่าจะเป็นเหลนไก่ ของหลวงปู่ที่เลี้ยงเอาไว้ในสมัยก่อน ลุงสมจิตบอกว่าไก่ตัวนี้เก่งมากๆคุยกันได้เวลาอันควรผมจึงขอเดินทางกลับไปทำงานต่อ และผมมานึกเอะใจขึ้นมาได้ว่า ผมไม่ได้ใส่ลูกอมชันหมากหลวงปู่มาเป็นเวลานานมากแล้ว เกิดคิดถึงหลวงปู่ขึ้นมา เมื่อประมาณที่ผ่านมา9 วัน ผมได้หยิบชานหมากท่านมาใส่แล้วก็เอาไปทำงาน รวมกับพระเครื่ององค์อื่นๆ แต่ผมก็ไม่ได้สังเกตว่าสายร่มมันเริ่มเปื่อยแล้ว จนประมาณวันที่3ผมได้ถอดสร้อยเพื่อจะเปลี่ยนพระเครื่อง ก็ปรากฏว่า ลูกอมชานหมากของหลวงปู่ท่านได้ล่วงหล่นหายไปแล้ว ผมพยายามตามหาอยู่หลายวัน จนแล้วจนรอดผมก็หาไม่เจอ ผมก็เลยอธิษฐานถึงท่านพร้อมแต่งขันห้าถวายท่าน เพื่ออยากจะได้ลูกอมคืน แต่ผมไม่ลดละความพยายาม ผมไปเดินหาและสอบถามบุคคลตามสถานที่ต่างๆที่คาดว่าจะหล่น แต่ก็ไม่เจอ จนผมต้องบอกกับหลวงปู่ท่านว่า ลูกอยากได้คืนจริงๆเนื่องจากเป็นของรักของหวงของเพื่อนที่เป็นเส ได้ให้ผมมา และผมก็ศรัทธาหลวงปู่ด้วยใจ วันรุ่งขึ้น ผมไปทำงานตามปกติ ผมได้ไปเจอกับหัวหน้าแม่บ้านที่มาทำงานแทนลูกน้องพอดี ผมได้สอบถามหัวหน้าแม่บ้านทันที พี่เขาบอกว่า มีลูกน้องเก็บได้ และก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ด้วย ส่วนผมก็มีรูป เมื่อเอามาเทียบกัน ไม่มีข้อสงสัยเลยเพราะว่าเป็นอันเดียวกันอย่างแน่นอน พี่แม่บ้านเขารีบโทรหาลูกน้องทันที แต่ผมก็ไม่ได้คุยกับคนที่เก็บได้ สรุปว่านัดรับของกันในวันรุ่งขึ้น น้องคนที่เก็บได้ขอดูรูปเพื่อยืนยันอีกครั้ง ในใจผมคิดว่า ผมโชคดีนะที่ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ได้คืน น้องบอกว่าน้องเก็บได้ที่ลานจอดรถ ตอนแรกกะว่าจะทิ้ง แต่มีพี่สายบุญบอกว่าเก็บเอาไว้เถอะ ก็เลยเก็บเอาไว้ และยังอธิษฐานว่า ถ้าของชิ้นนี้มีเจ้าของ ขอให้เขามารับคืนด้วย ถ้าไม่มีก็จะบูชาต่อไป ผมได้รับลูกอมชานหมากมาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับขอบคุณและซื้อขนมไปฝากทั้งหัวหน้าแม่บ้านและก็น้องคนที่เก็บได้ในวันนี้ด้วย ผมยังได้นำพระเครื่องที่พี่เขาอยากได้ ไปเป็นรางวัลสมนาคุณให้พี่เขา เรื่องราวที่ได้เล่ามาทั้งหมดนี้เพื่อเป็นวิทยาทาน และขอรับรองว่าเป็นความจริงทุกประการ ปัจจตัง อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ